นะครับ จอดทานข้าวจอดทำงานได้เลยเด้อนะ พี่น้ำใส ว่ามาบัดนี้ ประตูส่งกำลังใจมาให้นะครับคุณย่าขานะครับจากพี่เจพรนะครับ สวัสดีครับเจพรนะครับจากพี่น้ำใสนะครับ ประตูก็ส่งกำลังใจมาให้นะ อีกอีกเลิฟหนึ่ง โอ้อีกไลน์หนึ่งอีกไฮไลท์หนึ่งนะ ใครอยู่ข้างบนเนาะเนี่ยสิบสองคนนะ พี่เพียนพี่เพียนขอบคุณครับนะครับ เอฟ ซี พี่เพียนลุงป้านะขอบคุณครับนะ ใครอยู่ข้างบนเนาะเลิฟวิ่งขึ้นนะ ลุงแขกลุงแขกสวัสดีครับนะครับขอบคุณครับนะครับ คนดีที่ถูกลืมแม่เพนนะครับจากพี่น้ำใสนะครับ พี่น้ำใสลูกโดมนะ ลุงแขกขอบคุณครับนะครับ ลุงแขกขอบคุณที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ พ่อแขกนะครับจากลูกโดมนะ ลูกโดมพี่น้ำใสนะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับทุกท่านทุกกำลังใจเด้อครับ ใครอยู่ข้างบนเนาะใครแอบอยู่ข้างบนเนาะเลิฟเป็นสิบสี่นะครับ ไม่เพื่อนวิบก็พี่พี่เจนนะครับลงมาเด้อหอยขาคู่กันเยอะเด้อ สวัสดีสวัสดีค่ะคุณย่าป้าตู่ลุงแขกน้องโดม น้องสาวจิมมี่นะครับจากพี่เพนลุงป้านะครับพ่อแขกนะครับจากพี่น้ำใสลูกโดมนะ สวัสดีลุงแขกจ้าจากพี่หมายใจจริงนะครับ สวัสดีค่ะเจ๊พรจากประตูพาทำนะครับเรียบร้อยจากลุงแขกขอบคุณครับนะครับสวัสดีค่ะลุงแขกนะครับจากประตูนะครับ สวัสดีคุณหมายจากพี่น้ำใสนะครับพี่เพชรลุงป้าก็ส่งกำลังใจมาให้ขอบคุณครับ ใส่เสื้อให้ใครไม่ได้เด้อหน้าจอมันขึ้น การวางแนวนอนถูกล็อกอะไรเนี่ยเนี่ย สวัสดีค่ะคุณ สวัสดีค่ะลุงแขกจากพี่เจพรนะครับคุณย่าขอบคุณครับนะครับลุงป้าขาจากประตูนะครับพี่เพชรลุงป้าก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ พ่อแขกนะครับ จากพี่น้ำใสนะ พี่น้ำใสลูกโดมนะครับ ขอสวัสดีมัดรวมทุกท่านนะครับขับรถอยู่ครับ ขอบคุณครับลุงแขกนะครับเดินทางปลอดภัยเด้อนะครับ คนดีที่ถูกลืมจากพี่น้ำใสนะครับ คุณย่าค้าจากพี่ข้าวหอมนฤมลนะครับ พี่ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะนะครับ ลุงแขกรักๆทุกคนนะครับนะครับจากลุงแขกนะครับ ยายข้าวหอมนะครับจาก ลูกโดมนะครับ ใส่หลายตัวแล้วเสื้อนั่น มือนี่ มือนี่คอยหนาว หนาวอีหลีบ่ ลุงแขก เป็นกำลังฟังสวดมนต์อยู่ค่ะจากพี่เพนลุงป้านะ <coughs> คุณย่าจ๋านะครับจากลุงแขกนะ สวัสดีค่ะข้าวหอมนะจากพี่เพนลุงป้านะครับประตูจ๋านะครับจากลุงแขกนะครับ ลุงแขกนะครับ จากพี่ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะนะครับ น้องเพนนะครับจากลุงแขกนะครับ ย่าบานน้องสายทานสวัสดีครับนะครับ <laughs> น้องสายทานน้องสายทานแอบอยู่บ่ เล็บมันคือวิ่งขึ้น น้องสายทานแอบนานได้ยังเนี่ยลุงแขกค้านะครับจากเพื่อนวิวี่นะครับ ยายหอมจากพี่น้ำใสนะครับลุงป้าค้าจากเพื่อนวิวี่นะครับ ลุงแขกเปลี่ยนจากรักเป็นส้มตำครกหนึ่งได้ไหมคะคุณ <laughs> เลี้ยงส้มตำครกหนึ่งนะ หนาวหนาวหนาวคักเมื่อนี้ <laughs> เอาเอานอนห่มผ้าซะนะ <laughs> พี่ก็หอม เลี่ยงคือหนาว นี่ตั้งนี่ฮ้อนบ่ฮ้อนครับ สายทานนะครับจากพี่น้ำใสนะครับพี่หอมค้านะครับจากเพื่อนวิวี่นะครับสายทานสวัสดีค่ะจากพี่เพนลุงป้านะครับ ใครกดติดตามลุงแขกขอให้ อวยพรให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ งั้นผมก่อนลุงแขกผมกดติดตามก่อนแล้ว <laughs> คุณสายทานจากพี่ข้าวหอมนะครับพี่น้ำใสค้านะครับจาก จากเพื่อนวิวี่นะครับเพื่อนวิวี่สายทานนะลุงแขกกับหัวมาแบบนี้ประตูค้านะครับจากเพื่อนวิวี่นะครับ คอยรับได้ยินแต่เสียงเสือเสือเอา <laughs> จากพี่ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะนะครับพ่อแขกนะครับจากลูกโดมนะครับ คุณย่าค้าจากเพื่อนวิวี่สายทานนะครับน้องวิวี่นะครับจากพี่จีพรนะครับ ยายหอมเจ้ากิน กินยานอนบ้าง <laughs> โอ้